สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมกาเดียนเช่นเคยนะ วันนี้ก็สลับนิดหนึ่งนะครับ มาพบกับเกม Transformer The Fall of Cybertron นะครับ กับ Chapter ที่ เก้า นะครับ ชื่อ Chapter ว่า Megatron Returns นะครับ แน่นอนครับ Megatron กลับมาแล้วครับ แล้วตัวละครที่เราจะได้เล่นนั้นก็คือ Megatron นั่นเองนะ แล้วเขาจะกลับมายังไงนะครับ หลังจากที่ถูกทุบบี้แบนไปตั้งแต่ Chapter ที่ สามนะฮะ กลับมาได้ยังไงครับ เราไปเจอกันก่อนดีกว่านะฮะ ก็ขอคั่นน้องโบทนิโคล่าน้องสวนผักนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้กับตื่นเต้นเร้าใจกูจะพูดอะไรเนี่ย ไป ไปพบกับ chapter ที่ เก้า ของ Transformer Fall of Cybertron ว่า Megatron กลับมาได้ยังไงแล้วทำไมมันถึงกลับมาทำไมล่ะทำไมมันกลับมาได้ยังไง มันกลับมาทำไมกลับมาทำพ่อมึงหรือกลับมาหาอะไรนะครับสำหรับความเดิมตอนที่แล้วกูจำไม่ได้เดี๋ยวกูจะความเดิมอะไร นั่นแหละครับความเดิมตอนที่แล้วนะฮะกลับมาที่ฐานของ เอ่อ
Look at this.
decepticon นะครับ
What is this place?
ที่นี่มันอะไร
Soundwave's old workshop. Just dump your trash anywhere.
นี่เป็นที่ทำงานของ Soundwave
He doesn't care. Uh-oh. He's starting.
โอ้
Better get moving.
Starscream เริ่มแล้ว
Yeah, I'm in no hurry to please Starscream.
รีบไปเถอะนะฮะ
So far, his leadership has been a complete disaster.
Change form
Decepticons! As your leader, I,
อี Starscream
Absolute loyalty from all of my subjects.
พูดมากอ่ะ
Onslaught and his combatants chose to
เอิ่ม ตอนนี้เราต้องทนฟัง Starscream พูดมาก
to break my
กูยิงก็ไม่ได้ ไม่มีปืนให้ยิง ไอชิบหาย
than disobeying my direct order.
เอิ่ม ไปไหนอะโอเค ทางโน้น Q Laser Break อะไรอะ T Laser Break T เหรอ โอเค ได้ปืน เย็ดเพียก อี ดี เค คืออะไรอะเอิ่มอุ้ย โอ้เงียบเถอะ เงียบ ได้ไหม เงียบ เงียบ น่ารำคาญ เอิ่ม อะไร อะไร อุ้ย เย็ด ฮะ นั่นนี่ อุ้ย ตายตาย ต่อไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ฮัลโหล ท่าน Megatron เราจะคืนชีพท่านเอง โอเค น้องซาวเวฟทำงานดีมาก มันชื่อซาวเวฟหรือช็อคเวฟวะซาวเวฟ ขอเช็คก่อนอีกชิบหายซาวเวฟนะครับ สมุนผู้ซื่อสัตย์แล้วยังไงต่อวะ อีสตาร์สครีมจะบ่นอะไรวะ
Controls now available for limb attachment sequence.
E to laser break E อะไรอะ โอเค E เฮ้ยประกอบ
Commence limb attachment sequence.
โอเค โอเค เอ้ย เอา โอเค ฮึบ โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ มานี่ มานี่ อึบ อึบ เอา ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ Link arm the socket เดี๋ยวก่อนนะ pull link arm the socket with energy circle โอเค ตรงนี้ไม่ได้ โอเค เยี่ยม ทำ megatron เยสหยิบแขนมา มึง มึงรู้ได้ไงว่าแขน megatron อยู่ไหน เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อน what the เชี่ยมันวิ่งอะไรวะ ฮัลโหล เอิ่ม ฮัลโหล มึงเป็นอะไรมากเปล่า ไปวิ่งทำไมตรงนั้นนะครับ เอิ่ม ฮะ มึงไม่วิ่ง <laughs> เฮ้ย ผมพบคนคนพบอะไรประหลาดประหลาด ไปวิ่งอะไรตรงนั้น กำงงเลย ชิบหาย โอ้ช่างแม่งเหอะ โอเค เยี่ยม โอ้ยไม่ได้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  โอเค เยี่ยม อ่ะฮะ แล้วต่อไป ฮัลโหล กูว่ามัน กูว่ามันขาดหัวนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ รัมเบิลเหรอ
Rumble eject.
เย็ด ตัวอะไรอ่ะ กำ ฮัลโหล
Get ready to crumble before Rumble!
หาหัวสินะ โอเค อ๋อ
Operation Brain Module Fusion.
เข้าไปหาหัว โอเค มองเข้าไป ฮัลโหล
You believe this?
อ่ะฮะ อุ้ย
Here,
หาหัวเจอแล้ว นี่ไงบอส
Commence welding sequence.
โอเค เยี่ยม เฮ้ต่อกันงี้เลย อ่ะฮะ เข้าไป เข้าไป เยี่ยม ฮัลโหลบอส เอ็นอ๋อ ต้องชาร์จด้วยเหรอ โอเค บอส yes sir เยี่ยม เยี่ยม
Commencing Dark Energon infusion in three,
สาม สอง
two,
หนึ่ง
one.
อ่ะฮะ โอ้โห แสบ แยง ฮัลโหล ฮัลโหล นั่นนี่
Balancing auditory sensors.
E กด Awaken
Optic circuits online.
ออนไลน์แล้ว System
Where am I?
ฉันอยู่ไหน
Kaon, my lab near the gladiator arenas.
เคออน แลบของฉันเอง
Where is Starscream?
สตาร์สครีมอยู่ไหน เออจะ ดีเซปติคอน
Decepticons! A new age is upon us.
อือฮึ
Gone are the failures of Megatron.
Ah! Enjoy your brief respite as leader.
หัวหน้าตัวใหม่ของเราได้เริ่มขึ้น แล้ว
It will not last.
เอิ่ม ยึง อ๋อเบรกเบรกออก ดึง โอ้โห ผมนึกว่าเล่น God of War อยู่เนี่ย เอ้ยสตาร์ครีม
Rejoice, my Decepticons! Victory is nearly ours! Soundwave, rally Shockwave and the other loyalists.
ซาวเว็บ
I have a speech of my own to give.
As you command, Lord Megatron.
โอเค thank you teacher. Speak to Soundwave. Speak ดิวะ ทำไมมันไม่ speak อะครับ
We gathered as much of your original parts as we could.
อีห่า Speak to laser break มันไม่ยอม speak อะกูจะ speak อะครับ เดี๋ยวก่อนนะ มันงงไอ้ตรงนั้นมากเลยอะ ฮัลโหล
Megatron, the projectile blast
เอิ่ม มึงทำ อะไรวะ
will grant you access out of this room.
โอเค ไม่เข้าใจชีวิตมึง โอเค รีบไป
That's Megatron! He's back! How did he come back?
เขากลับมาแล้ว megatron หวัดดี อะไรหลบทำไม อะไร ข้าคือ megatron
I took the liberty of enhancing your original design.
Never improve upon perfection, Soundwave.
กด Q ทำอะไรอ่ะ อืม มันบินเหรอ กดกด Q บินเหรอ อาจจะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย เขากำลังกำลังงงกับการกด Q มันบินขึ้นใช่ไหม
I have contacted Shockwave. He and the others will meet you.
อ๋อ กด Q แล้วกดทุ่มลงมาอีกทีหนึ่งเยส เยสแค่ ฮัลโหล อาจจะ ฮัลโหล ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยก่อนนะ มันยังขาดบูปินอีกอันหนึ่งนะครับ บูปินทำอาวุธอ่ะ อ่าฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าขาดอะไร รูปปั้น รูปปั้น โอ้โห ทองคำซะด้วย โอเค อ่ะฮะ
I hate to be Starscream right now.
ฉันเกลียดสตาร์ครีมมากเลยตอนนี้ กูก็เกลียดนะครับ
Concerns have been expressed about our energon stores.
บ่น
I assure you,
บ่นไม่ หยุด
for those who are loyal to me, it will last.
ไลทอตแคนนอน
Your allegiance to me will ensure you an eternal supply of
อ๋อฮะอ๋อฮะ มึงบ่นเยอะมากสตาร์สครีม
All hail Megatron.
เมื่อไหร่จะหุบปากกันทีวะ โอเควันนี้มัน new อยู่นะ คือมัน new คือเราเราเรากำลังเราเรากำลังใช้อยู่ณตอนนี้ เอ้ย มันต้องซื้อ perk ก่อน โอเค อันนี้เป็นทำให้เกราะมันขึ้นเร็ว อันนี้กระสุนลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จัดไป หมดตูด Heavy Weapon ยังไม่ได้จัดการเลย Heavy Weapon เอ่อผมว่าคิดว่ามันต้องเจอศึกหนักนะ Slingshot มันจะดีไหม โอ้เลอชิบหาย <laughs> อันนี้ก็ควรจะเป็นอาวุธ ไอ้ที่มันระเบิดกระจายกระจายอันไหนวะ ผมลืม เอ่มอันนี้ไม่ใช่ Energon Can โอ้นี่ไม่ใช่ยิ่งไม่ใช่เลย Pulsar Cannon ต้องลองทีละอันเลยไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ผมซื้อแล้วซื้อแล้ว นี่กูพูดกับตัวเองใช่ไหมโอเค เยี่ยม <laughs> อ๋อฮะ Thermo ไม่ใช่ อันนี้ ชาร์ลิฟบัตเตอร์ ใช่ปะวะ โอ้เช็คเช็คเช็ค
Energon.
Megatron's will is the fate of Cybertron.
โอเคใช่ แต่สุดท้ายกูก็ไปตกอับกับ Slingshot นะครับ
For the glory of Cybertron.
เพราะว่ากระสุนมันน้อยเกิน พอกระสุนมันน้อยเนี่ย มันจะทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะตามมา ส่วน Primary Weapon นี่ขอใช้เป็นไอ้นี่แล้วกันนะฮะ น่าจะยิง
Megatron's will is the fate of Cybertron.
แรงพอสมควร อันนี้ทำอะไร อ๋อ ขึ้นลิฟต์ Shockwave
Who dares to disrupt my coronation?
โอ้ โหมึง รูปปั้นเต็ม
Coronation, Starscream! This is bad comedy.
สตาร์สครีมหยุดเล่นตลกสักทีนะ
Megatron?
megatron
Decepticons! I am your true leader now,
ดีเซปติ คอน ฉันคือ ผู้นำที่แท้จริงของ
and I order you to attack Megatron!
คุณ โจมตีเมกะทรอนซะ
Now!
Megatron!
กูบินมาแล้ว
He was crushed! Where'd he come from?
อะไรเล่า
Menacing. I don't want Megatron is alive!
<laughs> เย็ดต้องสู้กับพวกนี้ เออ อือ อือ ชิบหายละ
You can't hide forever!
ลงไปเยี่ยม
Your improbable resurrection is too late.
โอ้โหใส่มงกุฎด้วย
The Decepticon army is now loyal to me.
โอ้โห
The reign of Starscream has begun!
มันเป็นคือยุคของสตาร์สครีมแล้วสินะ โอ้โหมึง
It will
หมั่นไส้สุดๆแล้วตอนนี้
Destroy him!
ฆ่ามัน ชิบหายละ
You're leaving nothing behind but a cloud!
ลงไป <laughs> เอาไปเอาไปแดก
I don't want any of that!
อะไรวะโอ้ยมีไฟด้วยเย็ดเป็ด
Your optics even turned on!
นี่อะไร
Enemy is off scope!
คอนซูมสไลด์ เออ โอเครู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Win wars, we'd be in trouble!
เออ อุ้ยมันมันเยอะมันเยอะเดี๋ยวก่อนนะ ลงไปอืม อุ้ยไฟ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 กูว่า คือผมว่ามันแพ้เพราะไฟนี่แหละ จริงๆนะ อยู่ไหนเยี่ยม โอเคโอเคไปต่อ ลงไปเออ อีดอกอืม เละเป็นจุน โอเค ฮัลโหลอยู่ไหนกันหมดวะ อะไรเล่าเบียง <laughs> ฮัลโหล อ่ะฮะ กูเกลียดรูปปั้นมึงจริงๆเลยวะเฮ้ย ยิงไปอืม
He's unstoppable! You are unfit to be called Decepticons!
โอ้ ตายเพราะไฟแหละ
For Starscream!
อยู่ไหน
You dare attack me?
คุณจะโจมตี
Martyr as many of your fools as you wish, Starscream.
ฉันเลย สู้ฉันไม่ได้หรอก สตาร์สครีม
I'm just breaking in my new systems.
Attack! Attack!
โจมตีมัน
Come on! You heard Starscream! Yes, come!
อะไรเรา
There is no greater honor than to fall at the hand of a king.
อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ เยี่ยมเป็นจุน
Time for some dodging!
อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ
Be this
อะไรล่ะครับ
Back here, you!
โอ้โหเยอะเยอะนะครับ เยอะนะครับเยี่ยม อุ้ย แรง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  อะไรเรา มึงเยอะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ไม่ได้แล้ว
Never should have showed up.
มันอยู่ไม่ได้แล้ว โอ๊ย ไม่ เฮ้ย ไอ้เชี่ยผมลืมเหรอวะ <coughs> ผมลืมเช็คเลือดเหรอวะ เฮ้ย มันโดนนิดเดียวมันตายนะเมื่อกี้เนี้ย คือมัน scatter butter มันแรงจัด ผมต้องเริ่มใหม่เหรอวะเนี่ย ชิบหาย โอเค โอเค ค่อยเป็นค่อยไป เราจะค่อยๆ นะครับ อือหือ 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 โอเค มา เฮ้ย รู้สึกเกาะ เกาะหายไวมากนะครับ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะ เยี่ยม
I'll do the same to Optimus Prime.
โอเค อ่ะฮะ เอาไปแดก โอเค โอเค วิ่ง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  ชิบหายละ
I have to bury what's left of you in an oil.
โอเค เยี่ยม ต้องวิ่งอย่างนี้แล้ววะ แม่งแม่งแม่ง เยอะไป รู้สึกว่าศึกหนักมาก เราต้องสู้กับกองทัพ decepticon ที่สตาร์คีม ที่มันนับถือสตาร์คีมทั้งหมดนะ ตอนนี้ก็คืองานหนักพอสมควรพอสมควร พอสมควร พอสมควรนะครับ ตายไป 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 โอเค ตายไป เฮ้ย เยอะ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  เยอะ โอเค เยอะ แต่ก็ต้องตาย โอเค สิบสองนัด เก็บถุงก่อน โอเค ฮัลโหล โอเค ตาย หมดยังวะ หมดยัง
Let's see if your armor is as strong as your words, Megatron.
ดูซิว่าเกาะคุณจะหนาขนาดไหน
You down.
เกาะกูหนาแน่ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็น อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เยี่ยม โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว นี่ก่อนนะ ลงต่ำไป ต่ำไป
Gonna hurt.
เกาะหมด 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 เกาะมา เออ เยี่ยม โอเค
Bet your circuits are shaking.
มาสิวะ มาสิวะ อุ้ยเฮียมาไง อ้า ใจเย็นใจเย็น อยู่ไหน ลงมาอย่างนี้ อ่ะฮะ เลียนแบบแล้วครับเลียนแบบแล้วครับจบไป อุ้ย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  มึงมึงมึง มึง โอเคไหมโอเคไหม
You forget, Starscream! It was in this gladiatorial arena I proved myself worthy to lead!
ตาสครีม
That day has long passed, Megatron.
That day will live forever!
โอเค ไปก่อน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  โอเคโอเคโอเคอัด อัด
You won't even see the
ลงไป เยี่ยม เออฮะวิ่ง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 ไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งนี่ครับวิ่งนี่ครับอ๋อ
You're gonna hate this!
เออแล้วก็วิ่ง
You're like a
ลงแล้วลงแล้วก็วิ่ง อ่ะฮะ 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 โอเค เยอะเยอะ
One second, start shaking.
อ่ะฮะอ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอเควิ่ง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 
You up like an oil can!
ลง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 ตรงนั้นแหละเยี่ยม วิ่ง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  โอเค ลงยิงอย่างนั้นยิงอย่างนั้น
Is that your teeth I hear chattering?
โอ้โห กระเด็น รู้สึกว่ามันมีเกราะป้องกันด้านด้านหน้านะ
Are you in half?
แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ลงไปด้านหลังอย่างนี้ไงเรา
You won!
จบไป อ่ะฮะ หมดเวลาสนุกแล้วสตาร์สครีม
Cowards! Is there no one left who would challenge this, this
จะมาสู้กับฉันหรือจะไม่กระ ตอนตัวแสบ
pretender to the throne?
Fight your own battle, Starscream, unless you're a coward.
เอิม มึงหุบปากได้ แล้วนะครับส
When I...
Starscream,
ตาร์สครีม
your mockery of a reign is over!
shut up ตูมเอาเฮ้ย มันไส้ มานานแล้ว
You will pay for this, Megatron!
คุณต้องชดใช้ megatron อันนี้คือ
You want us to chase him down?
คนที่ถูกจับ อ๋อ ไอไอที่มันรวม
Finish him off?
ร่าง ตอน chapter แปด
He's not worth the time. Starscream's penchant for self-worship has severely drained our Energon supply.
สตาร์ส ครีมต้องการเหมาเอเนจอนไว้ตัวเองเองห้องตัว
What's the plan, sir? Before my attack on Autobot City, Shockwave informed me of a discovery in the Sea of Rust.
เอง ก่อนที่จะโจมตีออโตบอท ช็อคเวฟ
He is on his way now to report. Yes, Lord Megatron.
เราต้องรายงาน ดีเซปติคอน
Decepticons! Megatron has returned!
megatron กลับมาแล้ว โอ้โหหุ่น
Would you destroy it already?
มันก็ยังโอเคกว่าไอ้ สตาร์ครีมป่าวะ
Look out below!
เออ
Woohoo! Ha! Nice one!
วู้ฮู้ ยังทำลายได้อยู่ชิบหาย อ๋อ มึงแข็งเหรอ มึงแข็งเหรอครับ โอเค เออหุ่นใหญ่ไปไหมอะ อ่ะฮะ ไป
Long live Megatron!
We always knew you'd come back, Megatron!
เอิม กูเข้าผิดใช่ไหม ตั้งแถวตรงนั้นแต่ว่ากูมาตรงนี้โอเคกูต้องอย่างนี้ใช่ไหม นี่คือ vortex กูต้องมาอย่างนี้ลอดวางขาตัวเองเราจะได้มีบุญแล้วก็เดินโอเคเยี่ยม เตะนะ
Shockwave, report!
ช็อคเวฟรายงานมา
All hail Megatron. I've built a replica of the tower I found in the Sea of Rust.
สวัสดีเมกาทรอน
The ancients used it to unlock space portals in high orbit over Cybertron.
ฉันเจอ tower ที่ Sea of Rust มันเป็นที่
Excellent. I assume you've already found a suitable planet.
เปิด portal หรือว่าเปิดเปิดวาร์ปนั่นเองนะ
Affirmative. The world is primitive, but rich with raw energy. All that we require now is a space transport with a strong enough power core to fly us there.
I'll handle that. Shockwave, ready your tower.
ช็อคเวฟ
We leave now!
เตรียมตัวไปหอคอย แล้วหอคอยอยู่ไหนอะ ออนสลัก ให้กูไปไหนอะให้หาช็อคเวฟแล้วทำเหี้ยอะไรกับมัน เข้านี่เหรอโอเค เยี่ยม อือหือ ด่านนี้มันหน่วยจริงนะ ตอนนี้เราต้องไปที่หอคอยที่อยู่ Sea of Rust หรือ เปล่า
Where are we headed, Megatron? The crater where Trypticon crashed when he fell from orbit.
ท่านเมกาทรอน
Think that monster is still functional? I care not. His power core is what I need.
เราเราต้องการพลังงานของมัน
Megatron! We're taking heavy fire! We're... Brace for impact!
เหมือนกับว่าต้องการพลังงานของอะไรสักอย่างกิมล็อกเปล่าวะน่ะ อาจจะต้องการอะไร ต้องการพลังของกิมล็อกก็ได้เหมือนกับว่าตอนนี้นะครับ autobot พยายามจะหาทางเปิดวาร์ปนะครับเพื่อหนี เจ้าพวก decepticon ทั้งหลาย นั่นเองนะแล้วกิมล็อกก็เหมือนกับว่าเป็นตัวแปรสำคัญคือเป็นแกนเป็นเขาเรียกว่าอะไร กองกำลังหลัก เลยทีเดียวก็ว่าได้นะ ยังเล่น megatron อยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ไหนวะ ไอแซด เอิ่มยังเล่น megatron อยู่นะฮะอยู่ที่ ที่ ที่อะไรก็ไม่รู้ นะครับ เหมือนกับว่ายานมีปัญหาแล้วก็ตกลงมา ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอเคครับเราไปเจอ chapter สิบละกันนะจ๊ะเล่นเป็น chapter chapter ไปแล้วครับแล้วเจอกันพบกัน bye bye นะครับกับ megatron ตัวนี้ เรา จะเป็นยังไงต่อไปเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะจะเจอกิมล็อกหรือไม่กิมล็อกนี่ตามหาตั้งแต่ chapter แรกๆแล้วนะแต่ยังไม่เจอดีอยู่ดีนะฮะแล้วกิมล็อกเป็นใครยังไง decepticon จะจัดการเหล่า autobot ได้หรือไม่ฮะเชียร์ฝั่งไหนก็เจริญพรทโยม bye bye